ครับทุกคนเดี๋ยวเรามารุ่นกันว่าปลา สี่สิบห้า วันเลี้ยงในโอ่งจะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้น้ำจะแห้งแล้ว เดี๋ยวเรามารุ่นกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงวี จะพามาดูเปลี่ยนน้ำปลานะครับ และจะ เล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่า อาการปลามันจะเป็นยังไงนะครับ ลุงวีเปลี่ยนน้ำครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ห้านะครับ แต่ ตอนนี้มาได้สิบวันแล้วนะครับ ที่ลุงวียังไม่ได้เปลี่ยนน้ำปกติจะเปลี่ยนทุกเจ็ดวันนะครับ สังเกตดูอาการปลาแล้วนะครับ จะไม่กินอาหารเลยละครับ เมื่อเช้านี้ให้อาหารก็ไม่กินนะครับลอยเต็มเลยให้นิดเดียวเองละครับ ลุงวีสังเกตอาการดูอาจจะสาเหตุมาจากที่เราไม่ได้เปลี่ยนน้ำละครับ น้ำก็จะขุ่นนัวนะครับ ก็ เดี๋ยวลุงวีจะเปลี่ยนน้ำนะครับ วันนี้แล้วก็จะสังเกตดูอาการปลานะครับ ว่าถ้า เราไม่เปลี่ยนน้ำเราเลี้ยงแบบว่าเราไม่เปลี่ยนน้ำเนี่ยอาการจะเป็นยังไงนะครับ แต่วันนี้ก็จะเปลี่ยนไปก่อนนะครับสิบวันนะครับ ปกติจะเปลี่ยนเจ็ดวัน แต่วันนี้ครบวันนี้ก็สิบวันนะครับ น้ำก็จะดำ ขุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนน้ำกันละครับทุกคน ไปตามไปดูครับ ครับทุกคนนะครับที่เลี้ยงปลาดุกนะครับ แล้วก็เข้ามาดูนะครับนี่ตอนนี้ดูดิลุงวีไม่ได้เปลี่ยนน้ำแค่สิบวันนะครับ น้ำก็จะขนาดนี้แล้วครับ แล้วปลาก็ไม่กินอาหารเลยครับทุกคนเนี่ยให้อาหารมา สักพักเนี่ยให้ไปนิดเดียวเองไม่เยอะ ตอนนี้ก็ ลอยเต็มเลยนะครับ อาหารนี่ฮะดูดิ ไม่ยอมกินอาหารเลยครับทุกคนเนี่ย สาเหตุมาอาจอาจจะมาจากว่าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้นะครับ น้ำอาจจะ ขุ่นนัวแล้วครับ น้ำคงจะ สกปรกหรือยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเปลี่ยนน้ำแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคน เนี่ยดู ให้อาหารไปไม่กินเลยครับเมื่อเช้านี้ เนี่ยประมาณสัก ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยให้อาหารนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็จะ สิบโมงแล้วครับเนี่ยยังหัวอาหารยังลอยเต็มเลยครับ ก็แดดออกแล้วก็ลุงวีก็เลยจะมาเปลี่ยนน้ำแล้วครับ เพราะว่ามันต้อง ใช้พลังโซลาร์เซลล์ดูดน้ำขึ้นมานะครับ ถ้าแดดไม่ออกก็ยังเปลี่ยนน้ำไม่ได้นะครับตอนนี้สิบโมงเช้าแดดออกแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำกันแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลัง ดูดน้ำออกนะครับใช้สายยางดูดออกไปเพื่อจะไป รดน้ำต้นไม้อยู่แถวนู้นแหละครับ ครับตอนนี้เราก็ปล่อย ช่องปกติแล้วนะครับเพราะน้ำเหลือน้อยไม่ค่อยอยากจะไหล นี่ครับ เดี๋ยวเรามารุ้นด้วยกันว่าปลาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าปลาสี่สิบห้าวันเลี้ยงในโอ่งจะขนาดไหนนะครับตอนนี้น้ำจะแห้งแล้ว เดี๋ยวเรามารุ้นกันครับ ครับที่ปลาสี่สิบห้าวันนะครับเลี้ยงปลาดุกในโอ่ง เป็นยังไงมั่งครับตัวได้มาตรฐานหรือยังเนาะสี่สิบห้าวัน ยังไม่ถึงสองเดือนแล้วครับทุกคน รู้สึก ก็จะโตใช้ได้เลยนะครับ นี่แห้งแล้วน้ำแห้งแล้วจะเปลี่ยนน้ำครับทุกคน ดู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 ครับดู ตัวเนี่ย โอ้ถ้าสามเดือนจะขนาดไหนเนี่ย นี่แค่ สี่สิบห้าวันครับ ถ้าใส่นี้โอเคเลยเนี่ย ก็ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบหน้านะครับ ครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนน้ำเก่าออกแล้วตอนนี้ก็จะได้เอาน้ำใหม่ใส่เข้าไปละครับ นี่ครับปลา สี่สิบห้าวันนะครับผม นะครับ ดังออดแอดออดแอดเลย ครับ ตอนนี้ก็ได้ปล่อยน้ำใหม่ลงไปแล้วครับ ปลาก็จะดีใจประมาณนี้ได้น้ำใหม่ ครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนน้ำแล้วละครับกำลังเปิดน้ำลง นะครับปลาก็ขึ้นมาเล่นกับน้ำใหม่กันสนุกสนานเลย ดีใจได้น้ำใหม่ใส ละครับ กำลังปล่อยน้ำลงละครับ ก็พากันสนุกสนานแล้วครับ ได้น้ำใหม่ ใส กว่าเดิม ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อีกเจ็ดวันครับเจอกันนะครับ แต่ระหว่างเจ็ดวันก็จะอัปเดตการให้อาหารหลังจากเปลี่ยนน้ำแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไง กินอาหารดีไหมจะเหมือนเมื่อเช้านี่ไหม นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตการให้อาหารพรุ่งนี้ให้ดูแล้วครับทุกคน อย่าลืมติดตามชมลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับเลี้ยง ปลาดุกในโอ่งละครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ